อันนี้ผมไม่ทราบเลยครับผม ไม่ทราบเลยครับ เขาว่าให้เขาจ้างผมมาครับผม
ตามดูโครงการท่านอนุรักษ์ พืชสมุนไพรไทยนะครับ มากที่สุดในประเทศไทยที่ท่านทำไว้
ราคาว่านโพงต้นเฉพาะต้นนี้ต้นเดียวเนี่ยในราคาที่ซื้อมาก็ตกอยู่ประมาณ 5-6 แสนบาท ต่อหนึ่งต้นนะครับผม ต่อทุกวันนี้ไม่รู้ว่าเงิน 5-6 แสนบาทจะหาซื้อว่านโพงได้หรือเปล่าเพราะว่า
สวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการข่าวท้องถิ่นประจำวันกับผมธนกิจแตงโสภาสำหรับประเด็นข่าวที่น่าสนใจในช่วงนี้ครับแก๊งลักตัดสายเคเบิลโทรศัพท์ออกอาละวาดตำรวจรวบตัวได้1รายตำรวจเมืองสุพรรณบุรีได้จับกุมแก๊งลักฝาท่อระบายน้ำได้พร้อมของกลางขณะกำลังแยกชิ้นส่วนขายการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานสุพรรณบุรีในวันนี้จะพาท่านผู้ชมไปชมสมุนไพรนานาสวนสมุนไพรนานาชนิดและว่านที่มีราคาแพงราคาสูงถึง 500,000 บาทวิทยาลัยอาชีวศึกษาสุพรรณบุรีได้จัดจำหน่ายเค้กและคุกกี้ต้อนรับเทศกาลปีใหม่และในช่วงข่าวรอบวันพักกันสักครู่กลับมาพบกับรายละเอียดข่าวในช่วงหน้าครับ
ด้วยหัวใจรัก เที่ยวหัวใจใหม่ เมืองไทยยั่งยืน การท่องเที่ยว
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานสุพรรณบุรีในวันนี้จะพาท่านผู้ชมไปชมสวนสมุนไพรนานาชนิดและว่านที่มีราคาแพงราคาสูงถึง 500,000 บาท
สวัสดีครับท่านผู้ชมรายการครับขณะนี้การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานสุพรรณบุรีนะครับได้มาเยือนจังหวัดกาญจนบุรีแล้วมาดูผลงานที่เจ้าคณะจังหวัดของสุพรรณบุรีนะครับซึ่งท่านเป็นสงฆ์ที่ถือว่า มีวิสัยทัศน์ที่ก้าวไกลและก็เป็นผู้ที่ ได้อนุรักษ์สิ่งที่ดีงามไว้กับแผ่นดินวันนี้มาติดตามดูโครงการท่านอนุรักษ์ พืชสมุนไพรไทยนะครับมากที่สุดในประเทศไทยที่ท่านทำไว้เพื่อเป็นมรดกของแผ่นดินส่วนรายละเอียดต่างๆนั้นก็ขออนุญาตที่จะให้ทาง คณะสงฆ์นะครับหรือว่าตัวแทนของสงฆ์นะได้พูดถึงนะครับว่ามี ส่วนไหนบ้างที่เป็นในเรื่องของพืชสมุนไพรและมีผู้รู้ต่างๆผู้เชี่ยวชาญต่างๆเป็นปราชญ์ก็ดีเป็นทางเกษตรก็ดีแล้วก็ ตลอดจนเป็นผู้ที่ ลงมือปลูกเองนะครับว่ามีกี่ชนิดมีสรรพคุณยังไงบ้างนะครับก็ขอประกราบนมัสการครับผมนะ
ครับเจริญพรครับผมพระครูโสพลวีรานุวัฒน์นะครับผู้ช่วยเจ้าวาดวัดป่าเลไล ได้รับนโยบายและก็มอบหมายจากเจ้าหน้าจังหวัดก็คือพระเทพสุวรรณบุรี วัดป่าเลไลให้มาดำเนินการเรื่องการอนุรักษ์มรดกไทยคือสมุนไพรไทยตามนโยบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและก็สมเด็จพระเทพ ได้มาจัดโครงการทำพืชสมุนไพรณ สวนพฤกษาสมุนไพรอำเภอหนองปรือจังหวัดกาญจนบุรีแห่งนี้
ครับ ไม่ทราบว่าในขณะนี้เรารวบรวมสมุนไพรไทยได้ประมาณกี่ชนิดแล้วครับ
รวบรวมตอนนี้ยังไม่ครบทั่วทั้งประเทศแต่ก็เกือบแล้วประมาณ400กว่าชนิด
ครับ400กว่าชนิดแล้วก็เป็นพืชสมุนไพรที่หายากแล้วก็ใกล้จะสูญพันธุ์แล้วแต่ที่นี่มีให้ท่านได้พิสูจน์มีให้ท่านได้ชมกันนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นแห่งเดียวในประเทศไทยที่ ได้อนุรักษ์ พันธุ์สมุนไพรเอาไว้นะครับถือว่าเป็นต้นแบบที่ดีถือว่าเราเดินตาม รอยเท้าพ่อนะครับแล้วก็ได้ทำในสิ่งที่เป็นมรดกของแผ่นดินไว้ฉะนั้นวันนี้เราผู้ร่วมรายการนะครับโดยท่าน ทางอบต.ก็ดีใช่ไหมฮะแล้วก็ท่านอาจารย์นะครับซึ่งจะเป็นผู้นำชมของเรานะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้เชี่ยวชาญทางด้านสมุนไพรด้านหลังของเรานี้นะครับจะเป็นผู้ที่ปลูกแล้วก็ดูแลด้วยแล้วก็สรรพคุณต่างๆนะครับ เชิญผู้ชมรายการได้สัมผัสมิติแห่งสวนสมุนไพรของ แนวโครงการของท่านเจ้าอาวาสวัดป่าเลไลเจ้าคณะจังหวัดสุพรรณบุรีครับ
นำชมสวนสมุนไพรนะครับ อันดับแรกเลยที่เรารู้จักกันดีก็คือ โด่งไม่รู้ล้ม เป็นยาบำรุงเลือดบำรุงกำลัง ของไม่ว่าจะเป็นท่านชายหรือท่านหญิงโด่งไม่รู้ล้มเป็นสมุนไพรไทยที่มีมายาวนานมากและได้ยินกันติดหูนะครับผม อันนี้ก็คือว่านครับว่านทั้งหมดแต่ว่าเราปลูกกันเต็มหมดแล้วแต่ว่ายังไม่งอกก็มีนะครับผมเพราะเพิ่งปลูกก็มี อันนี้คือสิงหโมลานะครับผม เป็นสมุนไพรหรือเป็นว่านชนิดหนึ่งที่ใกล้จะสูญพันธุ์แล้วนะครับผมเพราะโบราณถือว่าสิงหโมลาปลูกในบ้านแล้วจะไม่ค่อยดีจะทำให้ลูกหลานไม่ค่อยสามัคคีกันแต่จริงๆแล้วสิงหโมลามีสรรพคุณทางยาชะงักก็คือฤทธิ์สีดวงทวาร จะเป็นยาที่รักษาฤทธิ์สีดวงทวารได้หายขาดและเห็นผลเร็วที่สุดคือว่านตัวนี้ครับผม ต่อมาว่านหลักๆที่อยู่มีอยู่ตามท้อง ทุ่งนาหรือว่ามีอยู่ตามหมู่บ้านเราก็คือกระแจะจันนะครับผมกระแจะจันหรือเขาเรียกอีกกันชื่อนึงก็คือเปาะหอมนะครับผมสำหรับผู้ที่มีอาการแพ้ภูมิแพ้ไมเกรนแค่ผสมน้ำอาบหรือสูดกลิ่นก็หายเหมือนกันครับ ทางด้านทางนี้ก็จะเป็นว่านสมุนไพรต่างๆนะครับผมเช่นว่านพัตบะนะครับผม ว่านพัตบะนี่ก็เป็นหนึ่งในว่านมงคล แต่จริงๆแล้วว่านพัตบะเป็นยาบำรุงเลือดอย่างดี นะครับเป็นยาบำรุงเลือดอย่างดีแต่ว่าในทางด้านของพุทธคุณหรือในทางด้านของศาสตร์ลึกลับก็ถือว่าว่านพัตบะนี้ เป็นว่านที่ผู้ใดได้มีหรือปลูกครอบครองไว้จะเป็นผู้ที่มีอำนาจเหนือคนนะครับผม ต่อมาก็คือว่านนาคราชนะครับผมหรือพญาลิ้นงู อันนี้แก้พิษครับผมพิษแมลงสัตว์กัดต่อย พิษแมงป่องต่อยพิษตะขาบกัดนะครับผมเพียงฝนพืชชนิดนี้นะครับผมใส่น้ำมะนาวแปะลงไปที่ ในที่ที่โดนกัดก็หายชะงักเหมือนกันนะครับผม ต่อมาที่รู้กันดีในบรรดานักเล่นว่านต่างๆก็คือว่าน อีเท่าหนังแห้งนะครับผมหรือว่านอีเท่าหนังหยาบนะครับผม ว่านชนิดนี้ทำให้ มึนงงหรือมีอาการชานะครับทนต่อการถูกตีหรือถูกแทงนะครับเป็นความเชื่ออย่างหนึ่งแต่จริงๆแล้ว ใช้เป็นยาชาได้อย่างดี ต่อมาก็เป็นว่านอันนี้จะเป็นว่านมงคลนะครับผมเป็นว่านมงคล อันนี้ใช้ต้มอาบแก้โรคผิวหนังได้นะครับผมเขาเรียกมหาเสน่ห์ตัวเมียนะครับผมนี่มหาเสน่ห์ตัวเมียหรือเขาจะเรียกกันว่าตามหลักสากลเขาเรียกกันว่าดอกทองตัวเมียนะครับผม อันนี้ก็คือว่านดอกทองตัวผู้หรือมหาเสน่ห์ตัวผู้นะครับผมอันนี้ก็เช่นกัน ต้มอาบแก้โรคผิวหนังเป็นอย่างดีนะครับ ครับผมต่อมา ก็เป็น ว่านนิรพัฒนะครับผมว่านนิรพัฒน์อาจจะเคยดูหนังเรื่ององค์บากนะครับผมว่านนิรพัฒน์ ภูมิปัญญาของคนรุ่นเก่าของบรรพบุรุษใช้สำหรับ เป็นยาทนในการ ฝึกปรือมวยนะครับเรียนมวยชกมวยต่อยมวยใช้หัวสดเคี้ยวนะครับจะทนต่ออาการที่ตีได้จะไม่เจ็บนะครับผมจะไม่เจ็บ ต่อมา ต้นนี้เรียกว่าต้นครอบจักรวาลนะครับผมเป็นต้นครอบจักรวาลในทางสมุนไพร หลักๆก็คือการแก้มะเร็ง มะเร็ง8จำพวกนะฮะผมมะเร็ง8จำพวกโรคโลหิตจางหน้ามืดลมชักบ้าหมูนะครับผมสันนิบาต ก็จะเข้ายาตัวนี้ที่ว่าต้นครอบจักรวาล ต่อมาเป็นว่านหายากชนิดหนึ่งชื่อว่าเพชรหึงนะครับผมดอกจะสวยสดงดงามมากครับผมดอกจะสวยสดงดงามมาก ว่านเพชรหึงนี้ ใช้ รักษาไข้ป่ามาเรเรียชะงักครับผม